สวัสดีครับ ขอเสียงด้านนี้หน่อยได้ไหมจ๊ะ ด้านนี้ เอ้า
ถ้าฉันนี้เป็นคนธรรมดาทั่วไปไม่ใช่ภาพสวยงามอย่างที่เธอวาดไว้ขอถามสักคำหนึ่งจะมีสิทธิ์ไหมจะบอกคำนี้ไป กับเธอเพราะฉันไม่ใช่คนมีเวทมนต์วิเศษเนรมิตดวงดาวให้เธอก็คงไม่ไหวที่ฉันพอทำได้คือเอ่ยคำนี้ที่เก็บไว้ข้างในช่วยร้องหน่อยนี่คือสัญญาที่มาจากหัวใจ ก็ไม่รู้จะเอ่ยคำไหนได้ดีกว่า
สุดยอดมาก
ที่ฉันจะขอพูดไปว่าไงครับรักเธอคนเดียวแค่เท่านี้ในใจของฉัน มีคือรักแท้เธอทุกนาทีนี้เธอช่วยรักมันไปได้ไหม รักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานรักที่มีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจฉัน
ด้านนี้เหงาไหมครับ
ก็รู้ว่าเท่าที่มีไม่ได้มีเหมือนใครรู้ว่าเท่าที่เป็นไม่ได้เป็นเหมือนฝันที่ฉันพอทำได้คือเอ่ยคำนี้ที่เก็บไว้ข้างใน นี่คือสัญญาที่มาจากหัวใจก็ไม่รู้จะเอ่ยคำไหนได้ดีกว่าสี่พยางค์
เดี๋ยวขอฟังชื่อร้องดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ
พูดไปว่า รักที่มีในใจของฉัน มีคือรักแท้เธอทุกนาทีให้เธอช่วยรับมันไปได้ไหม รักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานรักที่มีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจฉัน
ข้างหลังสบายดีไหมครับ สวัสดีครับ
นี่คือสัญญาที่มาจากหัวใจ ก็ไม่รู้จะเอ่ยคำไหนได้ดี สิ่งพยาง
โดนหอมแก้ม
ที่ฉันจะขอพูดไป รักเธอคนเดียวรักที่นี้ในใจของฉัน มีคือรักใจเธอทุกนาทีให้เธอช่วยรักมันไป
แล้วช่วยกันร้องอีกรอบเร็ว
รัก แม้จะดูเป็นคำสั้นๆคนหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานเราจะมีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจฉัน พร้อมกันรักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคนหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานเราจะมีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจ ฉัน
สวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมมีซ้อมมาแป๊บหนึ่งนะจดมาจดมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เราอุตส่าห์มาที่นี่ทั้งทีนะฮะทักทายธรรมดาไม่ได้ ถ้าผิดอย่าว่ากันนะ หวัดดีชาวมหาสารคาม ถูกปะ ถูกไหมครับถูกไหมครับ ก็พูดพูดพูดแบบที่ถูกให้พี่ฟังหน่อย อะไรนะ พูดพูดใส่ไมค์ให้ฟังหน่อยครับแบบที่ถูกต้องพูดว่าอะไรครับ อะไรอะ ทางนี้อู้บอกหูเรื่องเลย เดี๋ยวกันเอาทางนี้เอาทางนี้ ใครใครพูดอ่ะสวัสดีมหาชาวมหาสารคามพูดว่าไงครับ
หวัดดีชาวมหาสารคาม
เดี๋ยวก่อนแล้วพี่ต้องเป็นสำเนียงอย่างนี้ด้วยเหรอสวัสดีชาวมหาสารคาม เอาเหรอ ถูกไหมครับถูกไหมครับข้างหลังโอเคไหมครับ มีมีพิเศษกว่านั้นนะครับเมื่อกี้มีอ่าเมื่อกี้เพลงอะไรครับเมื่อกี้เพลงอะไรนะที่ร้องไป รักเธอคนเดียวนะฮะวันนี้ขอร้องเวอร์ชั่นใหม่นี้ premiere ที่แรกเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนขอเหยื่อก่อนขอเหยื่อ มาแถวนี้ดีกว่า ใครเป็นชาวมหาสารคามตัวจริงบ้างครับแถวนี้ขอยกมือหน่อยแล้ว นี่นี่อ่าคุณพี่คนนี้ก็ได้ครับเชิญเลยฮะขอขอขอยืมตัวแป๊บหนึ่งนะฮะ จับมือผมไว้นะครับ แล้วก็ ถ้าผมร้องผิดก็บีบแรงๆนะฮะ เรื่องอะไรตื่นเต้นมากเลย
ฮักเจ้าผู้เดียวแค่เท่านี้ที่ใจของอายมี คือฮักเจ้าอีหลีทุกนาทีให้เจ้าซอยเอามันไปได้บ่
ใช่ป่ะใช่ป่ะ ครึ่งหลังขอเป็นภาษากลางนะ
รักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานรักที่มีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจฉัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ แหมน่ารักมากสวัสดีด้านนี้ด้วยครับสวัสดีครับ อันนี้จับมือพี่ไปนี่รู้ใช่ป่ะว่าพี่คือใครอ่ะ ไม่รู้นะฮะไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอพี่ณศักดาธรนะครับฝากไว้ด้วยเผื่อใครไม่รู้จักผมหรือเพิ่งเคยเจอผมครั้งแรกนะครับจริงๆตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดอีกเหมือนกันนะครับชื่อเพลงอะไรมีใครรู้บ้าง เฮ้ยได้ยินแว่วๆตรงนี้ชื่อเพลงอะไรนะครับความหมายที่หายไปถูกต้องนะครับประกอบหนังที่ผมเล่นด้วยใกล้จะใกล้จะเข้าโรงแล้วนะครับไงก็ฝากไปดูด้วยแล้วกันแต่วันนี้ยังไม่ร้องอะไรนะ ฮะ ตลก ฮะ อะไรตลกพี่เป็นคนตลกเหรอฮะพี่ไม่ได้มาสายตลกพี่มาสายขายหน้าตานะฮะ <laughs> ทุย <laughs> อ่ะ ไม่พร่ำเพรื่ออะไรมากนะครับมีอีกเพลงหนึ่งที่ออกเมื่อต้นปีนะครับเป็นเพลงที่ผมได้แต่งคำร้องทำนองเองด้วยนะครับ บางเรื่องอ่ะเกิดขึ้นแค่ครั้งหนึ่งในชีวิตมันก็มีความหมายกับเราแล้วเช่นวันนี้ที่ผมได้มาเจอทุกคนนะครับผมจะจำเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่จดจำไปตลอดครับมา สวัสดี ขอเสียงดังๆตรงนี้ทีนึงแล้ว สุดยอดมาก ด้านนี้อย่าให้แพ้เขาฮะ ใครลองได้ช่วยลองนะฮะ
แม้ว่าบทสุดท้ายคือความผิดหวัง แต่ฉันก็ภูมิใจ ที่เคยได้ทุ่มเท ได้ทำเพื่อเธอหมดหัวใจ จะมีกี่เหตุผลให้เราห่างกัน แต่ฉันไม่อยากจำสิ่งเดียวที่สำคัญคือการที่เราได้พบกัน หากความรัก เป็นหนังสือ เธอก็คือเรื่องราวตอนที่ซึ้งใจ แม้จะต้องจบไปนานเท่าไรยังสำคัญ แค่ครั้งหนึ่งในชีวิตก็โชคดีแค่ไหน ที่ได้เคียงข้างเธอ ครั้งหนึ่งในหัวใจ ฉันจะจำไว้ ว่าเราเคยรักมาเท่าไร อาจจะยังคิดถึงและเสียใจ แต่ไม่เคยเสียดายสักวินาที ชีวิตได้มีวันที่ดี อีกครั้งหนึ่งที่สวยงาม ก็เพราะฉันได้รักเธอ ปฏิทินเปลี่ยนฉันและเธอแค่ไหน มุมหนึ่งในใจ จะมีภาพของเธอเก็บกอดไว้ภายในเรื่อยไป หากความรัก เป็นหนังสือ เธอก็คือเรื่องราว ตอนที่สนใจ แม้จะต้องจบไป นานเท่าไรยังสำคัญ
ลองได้ไหม
แค่ครั้งหนึ่งในชีวิตก็โชคดีแค่ไหน ที่ได้เคียงข้างเธอ ครั้งหนึ่งในหัวใจ ฉันจะจำไว้ ว่าเราเคยรักมาเท่าไร อาจจะยังคิดถึงจนเพลอเสียใจ แต่ไม่เคยเสียดายวินาที ชีวิตได้มีวันที่ดี มีครั้งหนึ่งที่สวยงาม ก็เพราะฉันได้รักเธอ
ช่วงนี้ขอเสียงดังๆรอบด้านเลยได้ไหมครับมหาสารคาม ช่วยกันร้องนะจ๊ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตก็โชคดีแค่ไหน ครั้งหนึ่งในหัวใจ ฉันจะจำไว้ ว่าเราเคยรักมาเท่าไร อาจจะยังคิดถึงและเสียใจ แต่ไม่เคยเสียดายวินาที ชีวิตได้มีวันที่ดี มีครั้งหนึ่งที่สวยงาม ก็เพราะฉันได้รักเธอ เพราะฉันได้รัก เธอ
ขอบคุณมากครับ